สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะแอดคลิปหาวมาแต่เช้าเลย
มาดูน้องดึกไปหน่อย
โอ้โห เมื่อคืนต้องบอกว่า Time Zone นี่ก็เป็นปัญหาต่อเรามากๆเลยนะฮะ ดึกมาก ใครใครอยู่ดูบ้างขอเสียงหน่อยฮะ โอ้โห แอดกิฟน่าจะต้องไปนอนนะฮะ วันนี้น่าจะทำการทำงานไม่ได้แล้ว
ดูอ่อนแรงเนาะยังไงบ้างแอปเปิลฟาร์มประทับใจสำหรับ
ใช่ฮะ โอ้โห
โคเปเฮเกนที่ผ่านมา
ฮะที่ไหนที่ไหนนะฮะ
โคเปเฮเกน
โอ้โห ที่เดนมาร์กเนาะ
จ้ะ
ก็ที่โคเปเฮเกนนั่นเองนะฮะ
ใช่ที่เขามีวัวปะ
น่าจะมี น่าจะมีมั้ง
วัวเดนมาร์กไง
ฮะ อันนั้นไทยเดนมาร์ก อันนั้น นม
อ๋อนม
ไม่ใช่นั่นอยู่บ้านเรานี่แหละ
มีแหละเดนมาร์กต้องมีวัว
อ๋อโอเคฮะ ก็ต้องบอกว่าโหเมื่อคืนนี้น้องมากับชุดเอาอีกแล้วนะฮะ แสบตานะฮะ
แสบตา
โอ้โห มองเข้าไป แหม วิ่ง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 เลยทีเดียวนะฮะ
ก็เขามาร้องเพลงมันนี่จะให้มาแบบเรียบๆคินๆหรอ
อ๋อ และแน่นอนก็มาพร้อมกับการเล่นประเพณี Everyone Silent นะฮะ
อุ๊บ
เงียบกริบ
เราต้องเงียบดิพอพูดท่อนเนี้ย
อ่า เอาละ
แล้วหลังจากนั้นจะฮู้ลุกฮือมากหลังจากท่อนนี้นะ
เออ โอ้โห ได้ยินเสียงเมื่อกี้เห็นแอดกิฟเขาดูคลิปหนึ่งแฟนคลับนี่วากเป็นแบบพี่แนปแล้วนะฮะ
อ้า
เรียก
lisa
เรียกแบบว่าอีกนิดนึงจะวากใส่น้องแล้วนะ คือแบบสุดเสียงกันมากๆเลย ก็บรรยากาศก็สนุกสนานเหมือนเดิมเนอะ น้องก็ performance เต็มที่แบบเดิมนะฮะ แล้วก็เท่าที่ให้วิเคราะห์นะคิดว่าน้องน่าจะดีขึ้นประมาณนึงแล้วแอดกิฟ
ไม่ค่อยเห็นอาการป่วยเหมือนกับคลิปก่อนๆเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะฮะ คิดว่าน่าจะโอเคขึ้นแล้ว
แล้วก็ยังใส่เต็มกับ lalisa กับมันนี่เหมือนเดิมด้วย
ใช่ฮะ ก็ต้องบอกว่าที่โคเปเฮเกนนี่ก็เป็นเมืองที่ใหญ่เหมือนกันนะกิฟเขาบอกว่ามีประชากรในเมืองเนี่ยตั้งห้าแสนคนเนี่ย
โอ
ประมาณนะ
้
อันนี้แค่ในเมืองนะฮะ
อ๋อตัวเมืองตัวเมือง
ใช่ก็น่าจะครึ่งเมืองคงมาอยู่ที่นี่กันเนี่ย
เออจริงอุ้ยน่าอิจฉาเนาะ
<laughs> ใช
เพราะว่าเห็นเอ่อที่แฟนๆที่บินไปดูที่นู่นเขาบอกว่าสวยมากตอนนี้เมืองกำลังแบบว่าสวยแล้วก็เย็น
่ อากาศเย็นด้วย
เย็นเยือกเลยเนาะ
ใช่โหสุดยอดไปเลยอ่ะอิจฉาคนที่ได้ไปดูที่นู่นเหมือนกันนะแบบบรรยากาศเย็นๆแล้วเข้าไปดูสนุกๆแบบเนี้ยอาจจะแบบไปเต้นไปเต้นกันไม่เหนื่อยมากอะไรเงี้ยเออ
ไปวอร์มให้ตัวอุ่นๆหน่อยนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายคนประทับใจค่ะสำหรับทรงผม World Tour รอบนี้
โอ้ทั้งทรงผมทั้งชุดนะฮะโดยเฉพาะชุด
เออทำออกมาได้น่ารั
วิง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 เนี่ยฮะแม่
ก ใช่ชุดนี้เหมือนเห็นครั้งแรก
อ่าอ่า
ที่โคเปเฮเกนเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการแบบสลับสับเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ใช่ฮะก็ต้องรอดูกันต่อไป
เออแต่เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะแล้วก็ชุดก็เหมาะกับเพลงมากเลยคือปกติจะนึกถึง lalisa นึกถึงสีทองเนาะ ตอนน้องเป็นคลีโอพัตรานะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าอันนี้ก็ยังคงมาธีมสีทองแวววาวนะ เพราะว่าคนมันรวยอะค่ะทุกคน
อืมก็ต้องบอกว่าเอาคนดูอยู่หมัดเหมือนเดิมอะเนาะ
อืม
ถ้าให้พูดนี่คิดว่าน่าจะซ้ำกันตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายที่เริ่มทัวร์จนจบทัวร์
ก็ต้องพูดคำนี้แหละ
ใช่เพราะว่าน้องก็ยัง performance เต็มที่เอาคนดูอยู่หมัดเหมือนเดิมแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดจนคอแตกได้แบบนี้เหมือนเดิมนะฮะ
ใจแย้วงั้นวันนี้ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูอีกหลาย ๆ คลิป แล้วเดี๋ยวเรามาเล่ากันอีกว่า เอ๊ะ มีมุมนั่นมุมนี้น่าสนใจอะไรยังไงบ้าง
อ่าใช่เดี๋ยวเราต้องแอบไปนั่งส่องก่อนนะฮะ
ค่ะ วันนี้ไปกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า